โอเคครับเพื่อนๆก็อันนี้ลอง run เรียบร้อยแล้วนะครับ <coughs> run จากอินเวอร์เตอร์นะครับ ตอนนี้ใช้อินเวอร์เตอร์เรามาดูกระแสที่ ตัวนี้ว่ามันเกินหรือเปล่านะครับ อันนี้อินเวอร์เตอร์นี่เราปรับเป็น single phase ครับ เราไปดูเช็คดูได้นะครับ แล้วก็ 92 นะครับ P92 Data เป็น 2 นะครับ แสดงว่าเป็น single phase ตอนนี้ run อยู่ที่ 33 เฮิรตซ์นะครับ กับน้ำยา R32 นะครับ อันนี้ก็คือสเปคเดิมไม่ได้ซอสไม่ได้เพิ่มอะไรเข้าไปนะครับ ไม่ได้ใส่อะไรครับ ไม่ได้ใส่พลังงานอื่นเข้าไปก็คือ <coughs> ใช้ไฟบ้านนะครับ แต่ว่าลดความถี่ลงมา ดูครับว่ามันจะเกิน nameplate ไหมนะครับ อันนี้คือขด common นะครับ ขด common start นะครับ ขด run นะครับ ขด run start common run นะครับ อ่ะ อันนี้มาดูกันนะครับ เมื่อกี้มันถ้าเดิมๆเราต่อตรงเนี่ย มันก็อยู่ประมาณ 4 แอมป์นะครับ กินไฟ 4 แอมป์ถึง 4.5 แอมป์นะครับ ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ครับ ถ้าเราลด BTU ลงนะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามัน ก็ไม่ได้ลดความเย็นลงนะครับ ความเย็นก็ทำเหมือนจะทำความเย็นได้เหมือนเดิม นี่ขนาดไม่มีห้องนะครับ ก็รู้สึกว่าเย็นนะครับ ความเย็นที่ลดลงคือ อาจจะรู้สึกยังนิดเดียวนะครับ ว่ามันลดลงนิดหน่อย <coughs> แต่ค่าของความคุ้ม ของพลังงานที่ป้อนไปกับความเย็นที่ได้มามันคุ้มกว่านะครับ เดี๋ยวจะอธิบายเชิงลึกนะครับว่า เอ๊ะทำไมมัน ใส่อินเวอร์เตอร์แล้วมันประหยัดไฟแล้วก็ มันยังทำความเย็นได้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็คือพลังงานที่ใช้นะครับ 2.3 แอมป์นะครับ ก็อยู่ราวๆ 400-500 วัตต์ประมาณนี้นะครับ เอาลองไปคูณ ไฟที่ผมตั้งจ่ายก็คือ 222 ครับที่บ้านนะครับ เพราะว่า อินเวอร์เตอร์มันตั้งจ่ายไฟได้ นี่ก็เย็นอยู่นะครับ ใช้ได้อยู่นะ ครับอุณหภูมิที่หน้านี้ก็ 23 24 นะครับ 22 นะครับ ถือว่ารู้สึกได้ว่าเย็นนะครับ แต่นี่ก็คือเราลด BTU ลงมานะครับ <coughs> มันก็ยังประหยัดนะครับ ทำความเย็นได้นะครับ คอมเพรสเซอร์ก็ รอบทำงานก็จะต่ำลงนะครับ ไม่มีผลนะครับ ไม่มีผล กับอันคอมเพรสเซอร์นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ เพราะว่า ระบบนี้ผมใช้มานี่จะ 2 ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่บ้านหลังนู้นนะครับ แล้วก็ย้ายขึ้นมา ตัวนั้นเป็น R22 นะครับ ตอนนี้เป็น R32 เพราะว่า R32 ปัจจุบันมันใช้กันเยอะนะครับ ผมก็เลย ถอยแอร์ตัวใหม่มา test ดูว่ามันใช้ได้นะครับ อันนี้ก็คือ เดิมๆนะครับ ใครที่อยากเดิมๆที่อยาก ลดค่าไฟลงนะครับ แต่ทีนี้นะครับ ข้อดีของมันนะครับ ตรงนี้ มันเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ พอมันเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ มันจะสามารถ source DC เข้าไปได้ จะ 10 แรงจ่ายก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็เอาไปใส่ grid นะครับ เดี๋ยวจะมีรายละเอียดอีกทีนะครับ ถ้าติดตาม เดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีให้นะครับ ว่าทำยังไง มันได้หมดนะครับ ก็คือ ในที่นี้สมมติมันกินไฟประมาณนี้นะครับ 2.4 แอมป์ใช่ไหมครับ ถ้าเราใช้แผงประมาณ 4 แผง 3 แผง หรือว่า 4 แผงนะครับ แล้วแต่ว่าแผงกี่วัตต์ ถ้าแผง 350 340 ก็ใช้ 4 แผงนะครับ สามารถซอสเข้าไปใส่เพิ่มกลางวันนี่ก็แทบจะใช้แดดโดยตรงนะครับ ถ้าเรา fix ความถี่ไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเร่งความถี่ขึ้นไปนะครับ <coughs> ให้มันประมาณเทียบเท่าเดิมๆนะครับ นี่ 34 นะครับ 34 รู้สึกว่าคอมก็จะเงียบขึ้นนะครับ เราต้องดูกระแสด้วยนะครับว่า ตัว common นี่มันเกินไหมนะครับ เพราะว่าใน nameplate มันเราต้องดู nameplate นะครับ เท่าไหร่นะครับ พิกัด 4.5 นะครับ แล้วก็ max มันก็ 8.35 ก็ไม่ให้เกิน 4.3 ก็แล้วกันนะครับ จะลองเร่งขึ้นไปนะครับ 37 นะครับ 40 เฮิรตซ์นะครับ <coughs> 40 เฮิรตซ์ก็ยังอยู่ 3.9 นะครับ ที่จริง 40 เฮิรตซ์นี่ทำงานถ้าที่เคยไปติดมานะครับ 40 เฮิรตซ์หรือว่า 44 นะครับ ความเย็นเนี่ยเทียบเท่ากับใช้ไฟฟ้าตรง แต่ว่าเรามาดูว่ามันประหยัดกว่าเดิมไหมนะครับ จาก 4 แอมป์ครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้านี้หนาวเลยนะครับ เย็นเลยนะครับ รู้สึกว่าเย็นขึ้นนะ <coughs> ได้ 20 นะครับ 19 นะครับ เห็นไหมครับ แค่เดิมๆเนี่ยเอาอินเวอร์เตอร์ไปใส่นะครับแอร์บ้านเพื่อนช่างนะครับ หรือว่าเพื่อนช่างจะไปใส่ให้บ้านลูกค้านะครับ ประหยัดไฟลงเยอะเลยนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ ใส่แผงโซล่า ถ้าใส่แผงโซล่านะครับ คิดว่าแอร์กินแค่นี้นะครับ แผงโซล่า 4 แผงเนี่ยไหวอยู่แล้วนะครับ ตอนกลางวันเนี่ยสบาย แต่ว่ากลางคืนอ่ะ มันก็ กินไฟน้อยอยู่แล้วนะครับ แป๊บเดียวมันก็ตัดถ้าเราไม่ตั้งอุณหภูมิต่ำมากนะครับ กลางคืนถึงแม้จะใช้ไฟฟ้าหลวงนะครับ ก็ประหยัด แต่ว่าระบบนี้ก็คือระบบเป็นระบบอีกทางเลือกนะครับ ที่เพื่อนๆที่ มีความสนใจนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับนี่ เย็นนะครับ เพราะว่า อากาศข้างนอกดูครับ 35 นะครับ 33 ครับ 34 นะครับ อันนี้ก็คือลมดูดเข้านะครับ ก็คือความร้อนเข้ามาเต็มๆนะครับ ตรงนี้แล้วก็ออกมาได้แค่นี้ก็ถือว่า มันไม่ได้อยู่ในห้องนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ถ้าใช้ 4 แผ่นนี่ก็คือแดดอย่างนี้นะครับ แทบจะไม่ได้ใช้ไฟหลวงเลย ผสมกันได้เลยนะครับ ผสมกันได้เลยคือว่า <coughs> หรือว่าเราจะทำเป็นสเต็ปลดตาม แสงแดดก็ได้นะครับ คือถ้าแดดมากก็เร่งมาก แดดน้อยก็ลด BTU ลงตามแดด แต่ก็จะเย็นทั้งวันนะครับ อันนั้นก็เดี๋ยว จะทำไปอีกสเต็ปหนึ่งนะครับ ค่อยๆไป อันนี้ทำให้ดูก่อนนะครับ ยังไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าให้ดูก่อนว่า อ๋อ นี่มันเอามาใส่แล้วมัน ลด ค่าไฟไปได้เยอะนะครับ นี่ก็ 2 แอมป์เองนะครับ กับแอร์ 12,000 นะครับ <coughs> สังเกตว่าแอร์โซลาร์เซลล์นะครับ มันจะส่วนใหญ่ก็จะมี 12,000 12,000 13,000 ขึ้นไป เพราะว่ามันต้องใหญ่ไว้ก่อน เพื่อว่า เวลาแดดมันลดลงมันก็ต้อง เหมือนทำ BTU เผื่อไว้นะครับ มันจะทำความเย็นได้สบายกว่านะครับ อย่างชุดนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าเราไปทำกับโซล่านะครับ ก็ถูกลง ถ้าใครที่เป็นช่างแอร์อยู่แล้วก็รู้อยู่แล้วนะครับว่า <coughs> แอร์ธรรมดากับแอร์โซล่ามันต่างราคาต่างกันเท่าไหร่ครับ ไอตัวนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ซื้อเพิ่มนะครับ แล้วก็แผง แล้วก็ชุดแอร์นี่เพื่อนๆก็รู้ราคาอยู่แล้วนะครับ ราคามันก็ไม่ได้ สูงโด่งนะครับ ที่ 3.7 นะ เดี๋ยวผมจะลอง เร่งสัก 44 ดูครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้ก็อันนี้ขึ้น 4 แล้วนะครับ 4 แล้ว นี้ก็ 46 นะครับ ทำไมไม่เร่งถึง 50 เฮิรตซ์นะครับ บางคนอาจจะถามนะครับ อันนี้ก็ขึ้นมาเป็น 3 แอมป์นะครับ ก็ยังประหยัดกว่าเดิมนะครับ แต่ก็เย็นเย็นเจี๊ยบเหมือนเดิมนะครับ มันไม่ต่างกันนะครับ <coughs> ครับ มันจะไม่ต่างกัน อันนี้ 46 นะครับ แต่ผมแนะนำไม่ต้องเอาเท่าที่จำเป็นก็แล้วกันนะครับ ผมจะลดลงสัก 40 ดีกว่าครับ 40 เฮิรตซ์นะครับ ประมาณ 2.7 โอเคนะครับ ทีนี้เราจะมาพูดถึงว่า ทำไมนะครับ เวลา เราใส่อินเวอร์เตอร์ทำไมมันประหยัดขึ้นนะครับ เพราะว่านะครับ ต้องมาดูกันที่หลักการของอินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์ ไม่ใช่ครับ ต้องดูหลักการของมอเตอร์นะครับ คือตัวมอเตอร์เนี่ย เวลา ผมขอมาอยู่ที่หน้าแอร์ก่อนนะครับ เพราะว่าร้อนมาก ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับตัวมอเตอร์นะครับ เวลาทำงานเนี่ย มันต้องอ้างอิงรอบของมอเตอร์นะครับ มันต้องอ้างอิงจากความถี่ไฟบ้านที่มันเป็น 50 เฮิรตซ์นะครับ แต่ทีนี้ การติดตั้งแอร์บางพื้นที่เนี่ย ไฟแต่ละที่แต่ละบ้านมันไม่เหมือนกันนะครับ บางช่วงไฟมันก็ตก บางช่วงไฟมันก็นี่ <coughs> มันก็เกินนะครับ ทีนี้ช่วงไฟตกไฟเกินเนี่ยครับ ความถี่มันก็ยังเท่าเดิม แต่ว่าไฟมันไม่ถึง แต่ว่า ในคอมเพรสเซอร์เนี่ย น้ำยาแอร์มันมีโหลดเท่ากับโหลดเท่าเดิมนะครับ โหลดคงที่อยู่แล้ว ทีนี้ถ้าเกิดว่าไฟมันตกเนี่ย มันจะทำให้ กินกระแสเยอะขึ้นนะครับทำให้เกิดอาการเปลืองไฟ ก็กินไฟเยอะขึ้นนะครับ ก็กินวัตต์เยอะขึ้น ทีนี้ถ้าเราเอาอินเวอร์เตอร์ไปใส่นะครับ มันจะ สามารถ ลดความถี่ลงได้นะครับ ปรับความถี่ได้นะครับ <coughs> แล้วก็อีกอย่างนะครับอินเวอร์เตอร์เวลาสร้างเฟสขึ้นมา มันจะเป็น digital phase นะครับ มันไม่ใช่ว่าเป็นเฟส สร้างเฟสที่ 3 เหมือนตัวเดิม ตัวเดิมมันใช้อะไรครับ ต้องดูว่าตัวเดิมมันใช้ capa แต่ทีนี้ถ้าไฟตกปุ๊บ ค่าในการชาร์จคลายมันก็เพี้ยนนะครับ ทีนี้มันจะทำให้โรเตอร์มันหมุน รถแกนมันหมุนไม่ได้รอบนะครับ มันก็จะเกิดอาการกินไฟนะครับแต่ตัวเนี้ยมันก็จะปรับแล้วก็โรเตอร์มันก็แม่นยำนะครับ ตามความถี่ที่มันลดได้นะครับ จึงทำให้มอเตอร์นะครับ มีแรงบิดที่สม่ำเสมอนะครับ มันไม่ตกนั่นเอง แม้ว่าจะความถี่ไหนมันก็หมุนได้สบายนะครับ ทีนี้เราเอามาใส่ตรงนี้มันก็ทำให้มัน ประหยัดขึ้นได้นะครับ แม้จะเป็นพื้นที่ไฟตกนะครับ เราก็สามารถปรับ BTU ตามรอบได้นะครับ <coughs> แต่อาจจะไม่ถึง 50 เฮิรตซ์ ตามระบบน้ำยานะครับ ถ้าเป็น R22 เนี่ย มันจะได้อยู่ 50 เฮิรตซ์อยู่นะครับ แต่ว่าที่แนะนำก็คือมันไม่ต่างกันเลยนะครับ จะ 50 เฮิรตซ์กับ 40 44 อย่างเงี้ยครับ คือความเย็นนี่ไม่ต่างกันเลยครับ ผมจะอธิบายให้เหมือนหลักการการสูบน้ำนะครับ การสูบน้ำเหมือนกันก็เหมือนกับตัวนี้ครับ เพราะว่าเวลาเราสูบน้ำตรงใช่ไหมครับ เราสูบน้ำตรงๆเสียบปลั๊กก็มีคาปาใช่ไหมครับ แล้วเวลาไฟตกเนี่ยมันก็เหมือนกัน น้ำก็ใช้ โหลดที่ฟิกค่าเหมือนกันก็เหมือนกับน้ำยาแอร์นี่นะครับ ทีนี้ว่า สมมุติว่าถ้าเราเอาเครื่องสูบน้ำนะครับ ไปต่ออินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็มันปรับลดความถี่ได้ เราจะเห็นว่าอาจจะปรับได้ไม่ถึง 50 เฮิรตซ์แต่ว่าน้ำที่ได้กับค่าพลังงานเนี่ยมันมีความคุ้มค่านะครับ การใช้อินเวอร์เตอร์มันไม่ใช่เรื่องของความแรง แต่ว่ามันเกี่ยวกับ ความคุ้มค่าในการใช้พลังงานนะครับ ในที่นี้ก็เหมือนกันนะครับ เอามาใช้กับแอร์ <coughs> ถ้าเทียบกับว่าใช้ไฟตรงปุ๊บ กับพลังงานที่เราจ่ายไปนะครับ กับความเย็นที่ได้ แต่ถ้าเราใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ ค่าความเย็นอาจจะ drop ลงนิดนึงนะครับ ถ้าเราเร่งสุดๆนะครับ นิดนึง แต่ค่าพลังงานที่เราจ่ายไป มันเกิดความคุ้มค่ามากครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มันสามารถ เพิ่มซอสพลังงานได้หลายรูปแบบครับ จากเครื่องปั่นไฟนะครับ โซลาร์เซลล์ก็ได้นะครับ ไฟฟ้าก็ได้นะครับ ไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์แล้วแต่ครับว่าจะเอามาจากไหน อันนี้เดี๋ยวก็จะมี เทคนิคเพิ่มขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็ทำให้ดูก่อนว่ามันโอเค มันใช้ได้ มันก็เย็นนะครับ เย็นใช้ได้นะ อันนี้มิเตอร์ดับไปแล้วนะครับ นี่ก็ 3 แอมป์นะครับ เพราะว่าแดดร้อนมากครับวันนี้โคตรร้อนเลยนะครับ อย่างร้อนเลยนะครับ <coughs> นี่ก็กินไป 4 แอมป์แล้วนะครับ ว่าน้ำยา อันเนี้ยร้อนเลยนะครับ เพราะว่ามันอากาศมันร้อนครับ อันนี้มันก็ รับลมร้อนมาสดๆเลยนะครับ มันไม่ได้อยู่ในห้องนะครับ ก็เลยทำงานหนักไปกันใหญ่นะครับ แต่ว่าโดยรวมมันก็ลด ค่าไฟได้นะครับ ในที่นี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันเกิน ถ้าอินเวอร์เตอร์มันใช้ไม่ได้นะครับ มันจะเกินที่ขั้ว common นะครับ <coughs> ถ้าเกินตามสเปค nameplate นี้แล้วนะครับ มันจะยุ่งแล้วนะครับ มันจะทำงานไม่ได้ อินเวอร์เตอร์บางตัวมันใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าว่าเฟสมันไม่ตรงนะครับ เพราะว่าถ้ามันเกินนี่ไม่ไหลนะครับ อันนี้เพราะว่าเราผ่านงานมาแล้ว ถ้ามันเกิน nameplate นี่ไม่ไหล ถ้าขั้ว common ในเกินเมื่อไหร่นะครับ overload ในตัวคอมเพรสเซอร์มันจะตัดนะครับ แล้วเราไปแก้อะไรมันไม่ได้ เพราะมันอยู่ในคอมเพรสเซอร์นะครับ พอตัดปุ๊บ <coughs> ไฟมันก็จะจ่ายแค่2ขั้วนี่ครับ ในความบรรลัยก็จะเกิดแล้วนะครับ แต่ตัวนี้นี่ใช้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับ ในการ เอามาต่อนะครับ นี่ก็ 41 เฮิรตซ์นะครับ ปรับไว้แค่นี้ นะครับ 2 แอมป์กว่านะครับ สบายสบายเลยนะครับ เย็นอยู่นะครับนี่ โอเคนะครับ อันนี้ก็คร่าวๆยังไม่ได้ ทำไลฟ์สดนะครับ เพราะว่าอันนี้มา test ให้ก่อน เอามาเป็นน้ำจิ้มเผื่อว่า เพื่อนท่านไหนสนใจนะครับ ที่เป็นช่างเหมือนกันนะครับ เพราะว่า อันนี้เราก็มาแชร์ความรู้นะครับเผื่อเอาไปนำใช้นะครับ เพราะว่า ระบบนี้ก็เป็นทางเลือกนะครับ ที่ว่าเราจะไปใช้กับโซลาร์เซลล์นะครับ <coughs> หรือว่าไปใช้ร่วมกับโซลาร์เซลล์หรือว่า ไม่มีโซลาร์เซลล์ เราอยากประหยัดค่าไฟลงนะครับ อันนี้มันโดยที่ไม่ต้องฉีดน้ำอะไรเลยนะครับ แต่ถ้า ทำฉีดน้ำอะไรนี่ก็ประหยัดลงอีกนะครับ ไอความร้อนของ การระบายความร้อนของตรงนี้ก็มีผลนะครับ มีผลเยอะเลยนะครับ โอเคนะครับ เผื่อว่าเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ฝาก แชร์ให้เพื่อนๆนะครับ ก็คอยติดตามดูนะครับ ก็เดี๋ยว อยากรู้จุดไหนนะครับ อยากนี่จุดไหนก็เดี๋ยวก็มาทำอีกทีนะครับ วันนี้ก็ ต้อง แค่นี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็นี่ครับ เสียบปลั๊กเอานะครับ ไม่มีที่ไหนนะครับแอร์ 12,000เสียบปลั๊กนะครับ เพราะว่ากินไฟมันไม่เยอะนะครับ 2 แอมป์เองนะครับ 2 แอมป์กว่า สายก็ไม่ร้อนเลยครับ นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ